สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมเนาะ พอดีสั่งของแล้วก็สิแกะของครับผมเนาะ เบิ่งว่ามันสภาพโอเคบ่นะครับเนาะ แล้วก็ตรงตามที่เฮาสั่งบ่เนาะครับ จักหน่อยก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเนาะ เพื่อมีหยังบ่ครบหรือว่าแหว่งขาด หรือว่าเป็นงานเสียงานหยังแบบนี้นะครับ เพื่อมันบ่ตรงเนาะ ก็ถ่ายไว้แบบนี้แหละครับเนาะ เอา แกะเลยครับ ชิ้นแรก อันนี้สั่งจากลาซาด้าครับ มือเดียวครับพี่น้อง ฉีกเลย ก็สิแกะแล้ว เอา เบิ่งดู <laughs> บุ้ย <laughs> ลงโฆษณาว่าของแท้ว่าซั่น <laughs> แต่ก็ฮู้อยู่ดอกครับ ราคานี่มันบ่แท้ดอก ใส่มาพอได้ใส่เล่นใส่เฮ็ดงานนะครับ นี่ โอ้ เนื้องานเขาก็โอเคอยู่ ใส่เบิ่งหัวดูบานบ่ โอ้ หัวได้ แต่มีตำหนิ ตำหนิตรงนี้นิดหน่อย พูดแล้ว ออสตาพูดแล้ว <laughs> โอ้ย มันเฮ็ดคือคัก ตรงนี้กับตรงนี้ครับ นี่ ตรงขอบนี่ มีรอยนูนรอยหยัง ปาดโธ่ เฮ็ดอย่างคือ แต่ตำหนิก็หลาย ฮอยต่อฮอยหยังมันจะมีตำหนิเนาะ ไม่ใช่ของแท้ 100% ครับ อันนี้ของปลอม 100% <laughs> ของปลอมเกรดเอ ถ่ายไว้ เอา โอเค พอได้ใส่เฮ็ดงาน พอได้ใส่เล่นพี่น้องเนาะ เอา อีกอันหนึ่ง ฉีกไปบ่ได้ บ่ อันนี้เอา เอาหยุม จก ฉีก พู้นแล้ว อันนี้ก็เบิ่งยี่ห้อพู้นนะ อย่างคือ พู้น อ้าว ในราคานี่ก็โอเคอยู่เด้อล่ะพี่น้อง จับเบิ่งเนื้อผ้าก็ได้ เออ คือของเขาอยู่ครับ เออ พอได้ใส่ไอ้โน้ตบุ๊ก อ้าว ได้การของเขาอยู่ ผ้าก็ดีนำ กระเป๋าครับ นั่น ไอ้ตัวป่วนก็มา เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่ง โทษ คาบไปแล้ว กระดาษเล่มม้วนกุ๊บบาดนี่ สองอย่างพี่น้อง กระเป๋ากับรองเท้าเนาะ บ่แม่นของแท้ 100% หรอกครับพี่น้อง ของปลอม 100% <laughs> เอา อันนี้ก็พอได้ใส่เฮ็ดงานครับผม นี่ ได้การอยู่ เขาก็เฮ็ดหนักๆ อยู่เด้ครับ เบิ่งผ้ามันก็บ่บางเด้ ก็หนาอยู่ พอได้อยู่ เออ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้ใส่อยู่ครับ เบ้ย ตีตาอย่างคัก อันนี้ก็อย่างคักนี่ แต่ว่ากระเป๋านี่หนาดีอยู่ครับ กระเป๋าได้การอยู่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องครับ แกะของเนาะ จั่งใดก็แกะไว้ให้เป็นหลักฐาน เผื่อมันบ่ตรงหรืออิหยังก็เฮาจะได้บอกเขาได้เนาะ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ตัวป่วนมาแล้วครับผม ครับ สวัสดีครับ